นี่คือ SHOCK PLUS Channel คุณกำลังฟัง SHOCK PLUS Channel
โรงพยาบาลผีสิง
Gonjiam
สถานที่หลอนเฮี้ยนที่สุดในเกาหลีใต้ นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวทันสมัยที่เที่ยวธรรมชาติและที่เที่ยวตามรอยซีรีส์แล้ว น้อยคนจะคิดว่าเกาหลีใต้นั้น ก็มีสถานที่สุดหลอน สุดเฮี้ยนอยู่เหมือนกัน และนี่คือโรงพยาบาลจิตเวช Gonjiam หนึ่งในสถานที่ผีสิงที่น่ากลัวที่สุดของเกาหลีใต้ ย้อนกลับไปในช่วงปีค.ศ. 1980 ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลจิตเวชขนาดใหญ่เลย ตั้งอยู่ในเมืองคยองกีที่เริ่มแรกก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติผิดแผกไปจากโรงพยาบาลทั่วๆไป แต่หลังจากเปิดกิจการได้เพียง10 กว่าปี กลับต้องปิดตัวลงไป เนื่องจากเริ่มมีเหตุการณ์ลึกลับมากมายเกิดขึ้นกับคนไข้และแพทย์พยาบาลที่ทำงานอยู่ที่นี่ เรื่องเล่าลึกลับของโรงพยาบาลนี้ส่วนใหญ่ก็จะเล่าไปในทิศทางเดียวกันว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาหลายรายเริ่มได้รับบาดเจ็บอย่างไม่ทราบสาเหตุ มีบาดแผลตามร่างกายแบบไม่รู้ที่มาที่ไป ตั้งแต่แผลถลอกเล็กๆไปจนถึงแผลฉกรรจ์ แรกเริ่มนั้นคาดว่าเกิดจากการกลั่นแกล้งของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล แต่หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบกลับไม่พบสิ่งผิดปกติ และไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุใด เพราะไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเลย รวมถึงไม่ได้เป็นการทำร้ายตัวเองของผู้ป่วยด้วย หลังจากใช้เวลาตรวจสอบนานอยู่ถึง2 สัปดาห์ โดยไม่พบอะไร เจ้าหน้าที่จึงถอนตัวไปในที่สุดทิ้งให้เป็นปริศนาดำเนินอยู่ต่อไป เรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลมักพบกับสิ่งประหลาดช่วงอยู่เวรในเวลากลางคืน เช่นเสียงคนเดินที่ห้องโถงตลอดทั้งคืน ถูกสิ่งของลอยขว้างใส่หัวจนได้รับบาดเจ็บ แต่ที่หนักที่สุดก็คือการตายอย่างปริศนาของคนไข้จนกลายเป็นที่ร่ำลือและหวาดผวามากๆ เจ้าหน้าที่ทยอยลาออกจนไม่มีบุคลากรเหลือ โรงพยาบาลจึงถูกสั่งปิดตัวลงในที่สุด เสียงเล่าลือถึงความน่ากลัวของโรงพยาบาล Gonjiam ยังโด่งดังขนาดถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ ปัจจุบันตัวอาคารของโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างทรุดโทรมเสียหายไปตามกาลเวลา ภายในตึกยังมีอุปกรณ์การแพทย์ ข้าวของเครื่องใช้ เตียงผู้ป่วย ทิ้งไว้ให้เห็นในบรรยากาศชวนวังเวง ขนหัวลุก คนที่เข้ามาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้สึกเหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา และได้ยินเสียงหายใจรดอยู่ข้างต้นหูแบบระยะประชิด และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่สยองที่ท้าทายผู้กล้า
ให้เข้ามาเยี่ยมเยียน